ครับกราบสวัสดี FC ทุกท่านนะครับวันนี้มาหาคุณลุงมืดคุณลุงมืดสวัสดีครับผม
ครับผม
ตามตัวยากจังว่าจะไปอยู่ที่จังหวัดต่างจังหวัดกับแฟนแล้วเนาะ เดี๋ยวจะว่าจะแบ่งนกนะครับลุงมืดไม่ค่อยได้แบ่งอันนี้ อะไรนะหลิวตันเหรอ
เร็วตัน
หลิวตันมีกี่ตัวที่ว่าอายุดีๆ
3 ตัว
3ตัวแบ่ง FC ไหม
ได้
ได้
ได้อ่ะ
ไอ้นู่นนะไอ้นั่นจุดคูไหม นะครับดูหลิวตันแกตันตึกไหมลุง มีตัวเสียงกลาง นี่ครับปลาภูเขาแท้ การันตีจากคุณลุงมืด มีเสียงเล็กเสียงกลาง ท่านใดสนใจแบบไหนนะครับตัวนี้เสียงกลางคารมตัวนั้นมีหลุดอ่างด้วยเหรอ
มีหลุดอ่าง
แต่ไม่หลุดกุก
ไม่มี
<laughs> อายุปีกี่ปีตัวนั้นนะ
ตัวนี้2 ปี
2 ปีตัวนี้อ่ะ
ตัวนี้ก็2 ปี
2 ปีกว่า
ครึ่งประมาณ2 ปี
ไอตัวนู้นนะ
ตัวนี้นกได้ ชน
เอาละดูไอ้นั่นที่ครูไหม สวยเก็บเลยเนาะ นี่ครับ
ตัวนี้ยังไม่ได้ตัดไอ้ปอกออก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมาร์กไว้ใช่ป่ะตันตึกเลยนะลุงเนาะ
มาขายอยู่ ตัน ตัวนี้ก็ตันแต่มันเป็นนกใหม่
โอ้นี่ครู นกใหม่ อ่ะ หนูครับ FC เอามาใกล้ๆตัวนี้ครูไหม นี่ครับ จะไปวันไหนอะลุง
น่าจะ ประมาณวันที่5ที่6ธันวา
อ๋อยังมีเวลาอยู่เนาะลุงเนาะ เดี๋ยวลุงก็จะแบ่งของดีๆให้โอ้หลิวตันตัวนี้สวยๆเลย สวย ลงปีกหมดแล้วมั้งมีอ่างกี่คำลุง
มันหลุดมาคำสองคำนี่นะแต่มันไม่ได้มีทุกเที่ยวมันนานๆจะหลุด
อ๋อ แต่มี นี่ โยนเพาะอยู่เนาะ เตี้ยๆใหญ่ๆเลยเนาะ แบนๆ เอาใครสนใจนะครับหลิวตัน ชอบหลายตัวอยู่นกลุงแล้วมีคารมจัดๆไหมนกพร้อมฝึกอะ
มีอยู่
เอามาดูดิลุง นี่นะครับ นี่ครับเก่งเสียงดีทั้งคู่นะครับ
ก็ไม่ค่อยได้ย้ายมัน
เดี๋ยวไปดูเดี๋ยวไปดู โอ้ตัวนี้สวยครับอกทอดพื้นเลยนะครับหลิวตันตัวนี้นะครับ แกจะไปต่างจังหวัดจริงๆแกจะเก็บไว้หมดเลยนะครับลุงนกลุงมืดนี่ไม่ค่อยได้ของแก ทีมไปกันด้วยกันกับคุณลุงแกะนะครับอันนั้นอะไรลุง
นี่เป็นนก กุก
นกกุกเดียว กุกเดียวนกพร้อมฝึกเหรอ
พร้อม
มีอ่างไหม
ไม่มี
ตัวไหนมีอ่างมั่งที่ว่าแบ่ง
แต่คารม
คารมดี เหมือนบุญรอดไหม โอ้นกกี่ปีแล้วลุง
นกตอนนี้ น่าจะเข้า3 ปีแล้วแหละ
พร้อมฝึกคารมเป็นยังไง
คารมบางๆแต่ขยัน
ขยันอ่ะ นี่ครับหลิวตัน มีหลงอ่างเนาะตัวนี้
ตัวที่2ลงมา
ตัวไหนคารมจัดๆมีไหม นี่ครับดูครับ
หลิวตันตัวนี้มันจะเป็นนกใหม่
นกใหม่นกใหม่เอาเราก็เอาตัวที่เราชอบมาลุงชอบตัวไหนแบ่งตัวนั้นเนาะ ดูครับดูครับ อันนี้นกพร้อมฝึกเลยเนาะถ้าพูดถึง
พวกนี้ฝึกได้เนี่ย
ฝึกได้หมด
หลิวตันสองตัวในนี้
ไอ้นี่ก็3 ปีแล้วเนาะ คารมไม่หนาของลุงมืดนี่ก็คือโอ้ลุง
มีคารมแต่ไม่ใช่เยอะ
ครับผม อ่ะเดี๋ยวลองไปดู ยังมีอะไรมั่ง
ไม่ใหญ่แต่นกมัน
ไอตัวนี้อะไรนะลุงหมกซับ
หมกจับ
ปีกด่างนอก
ปีกด่างแล้วตอนนั้นปีกด่างในนี้ปีกด่างเต็มใบเลยเนี่ยตัวนี้เต็มใบ
อ๋อด่างเต็มใบถ้าใครสนใจก็แบ่งเนาะ
ได้
นกพร้อมฝึกไหมลุงขึ้นยัง
นกตัวนี้ขึ้น
ขึ้นละอันตัวนี้ก็เรียกอยู่เนาะเมื่อกี้เสียงกลาง
แต่ไม่ค่อยได้เล่นมันไง นี่มันจะปีกขาวข้างนึง
ข้างไหนยังมีอยู่หรือเปล่า
น่าจะรู้หลุดไปแล้วหรือก็ไม่รู้
หลุด น่าจะหลุดแล้วมั้ง
แต่นกตัวนี้
หลุด ตัวนี้เป็นไงเสียง
น่าจะเป็นตัวนี้ทางนี้นั่นทางซ้ายนี่ขาวใช่ไหม
ซ้ายเนี่ย ไม่เป็นไร
เป็นนกเสียงกลางตัวนี้
เสียงกลางกุกเดียว
ถูก
คารมไหม
คารมตัวนี้คารมเยอะก็
คารม กี่ปีตัวนี้
นกตัวนี้3 ปี
แบ่งอยู่เนาะถ้าใครสนใจก็แบ่งนะลุงเนาะ
ได้
ลดภาระไปเนาะ เอาไปแต่นกคู่บารมีตัว2 ตัว
เอาแค่นกต่อกับ
ไอตัวนี้จดคู่ไหมนกกี่ปีตัวนี้
ตัวนี้นก
นู่นครับริวตันจดคู่นี่
นั่นน่ะ นกเล็ก
ถ้าใครสนใจยังไงนกของคุณลุงมืออายุดีๆมีพร้อมฝึกนะครับ
ตัวนี้ปีก
อ๋อตอนนี้ล้างหูอมจันทร์ ข้างซ้ายนะครับนั่นนะหัวอีกไอ้นี่อะไรนะหมกซับเหรอ
ตัวนี้เป็น คู่อ่าง
อ่างกี่คำ
3 คำ 4 คำเนี่ยแต่มันเป็น
ลองจดให้ FC อ่างไม่ตลอด
นกใหม่ไม่ตลอด
อ๋อนกใหม่อยู่
ไม่มีทุกยกอ่ะ เปลี่ยนกรงมันไง
อ๋อครับฝั่งโน้นมีอะไรมั่ง
เดี๋ยวนี้หา
มีเสียงใหญ่ๆแบ่ง FC ไหม เสียงใหญ่ๆเพราะๆโอ้นกแกเยอะอยู่นะครับ นี่นะเฉลยแกต่อมา
เดี๋ยวก็ปล่อยแล้ว
นู่นเดี๋ยวนู่นเดี๋ยวก็ปล่อย ถ้าใครสนใจเฉลยก็ทักมานะครับ
ตัวนี้ เป็น เฟืองหลิวต้นเป็นหลิวต้น
หลิวเฟือง หลิวต้น
แต่เปรี้ยวหน่อยเพราะมันนกไม่ค่อยได้เล่น
อันนี้อะไรนกผสม
อันนี้ลูกผสม
อ๋อนกเพาะ ลองเพาะดู
มาจากระยอง
อ๋อ
ตัวนี้เป็นหลิวเฟืองเสียงเล็ก แต่มีหมกซับ
เอาใครสนใจนี่หลิวเฟืองหมกซับ
ข้างซ้ายเหมือนกันแต่ดิ้น
ดิน
ไม่น่าเอา
ไม่น่าเอานี่ครับถ้าดีบอกดีไม่ดีบอกไม่ดีนะครับ คุณลุงตัวที่ดีๆเอาลงมาให้ดูเนาะนี่เนี่ยเนาะตัวนี้เนาะ
ได้
แล้วก็ไอ้กุกเดียวที่ว่าคารมเนาะ เสียงเล็กนะเนาะ แล้วฝั่งนู้นมีอะไรบ้างลุง
ฝั่งนู้นมันเป็นนก ซ้ำใหม่
นกช้ำ ปีกว่ายัง
นกปีกว่า
อ๋อปีกว่าพอฝึกละ เดี๋ยวเราไปดูอุ้ยนี่เอาดีจังนะลุงเนาะ
เอาดี
คารมหนาอยู่เนาะ
จัดแต่ตัวนี้คารมดี
คารมดี มีเรียกคำคูคำมีขัดมีหนุน
มีขัด
เหมือนบุญรอดไหม เฉลยบุญรอดเหรอ
ไม่ถึง เฉลย
เฉลยบุญรอดเนี่ยครับ
พวกหลิวตันนี่เป็นของบุญรอดหมดเลย
บุญรอดหมดเลย เหมือนมีอ่างแทรกมา
ในนี้หลุดมีหลุด
ตัวนี้หลิวตัน นี่ดูครับดูลายดูลาย เอาใครชอบหลิวตันผมจัดไปให้นะครับ นี่ครับคู่นี้หลิวตันเสียงกลาง หน้ากลางปีนใหญ่แก่คู่ดีเนาะลุงอันนั้นก็คารมเนาะ
คารม
คารมดีแล้วก็ไอตัวนี้เนาะตัวนี้
นี่กุกเดียว
กุกเดียวคารม นิ่งดีจังหางไม่มีหักเลยแต่ยังไม่ได้ฝึกเนาะ
ยัง
แต่คารมดี
คารมดี
ถ้าลุงมืดการันตีให้แล้วก็คือเหมือนบุญรอดนะเนาะเฉลยบุญรอด อันนี้นกภูเขาไหนอะลุงจำได้ไหม
ตัวนี้น่าจะเป็นแถวไอ้แถวชนแดนนั่น
โอ้บนเขาเลยเนาะ เขาแท้ๆเนาะอันนี้เนาะ
น่าจะเขาดงเขา
เอา
นั่นเลย
ภูเขาทั้งนั้นเลยนก
แต่เพราะนกที่ราบมันไม่ค่อยขึ้นไม่เล่น
ไม่เล่น มันนกเราต้องเอาคัดสูงๆเงี้ยเนาะ
ใช่
นี่ครับ เดี๋ยวลองไปดูฝั่งนู้นมีอะไรมั่ง
พวกนั้น
นี่เป็นสองกุกเต็มไหมลุง
สองกุกห้อย
สองกุกห้อยเรียกไม่ใส่กุก
ไม่เรียกไม่ใส่กุกแต่คูใส่กุกแล้วก็มีอ่าง
เตะ คูใส่กุก เยอะไหมอ่าง
สองสามคำนี่นะ
นกไม่เคยย้ายเลยเนาะ
ไม่แล้ว
โอ้ดูหลิวมันเล่นกันไอ้คารม ถ้าท่านใดสนใจหลิวก็ทักมาเนาะลุงเนาะลุงก็จะไป ตัวไหนมันก็ปล่อยไปเนาะลุงเนาะ นี่ครับนี่ครับไอ้จัดชุดนี้ไปแกจะไปแต่บุญรอด
บุญรอดได้อ่าง
<laughs> ครูอยู่ลุงครูอยู่ในอ่างโชว์ไหม
สู้นก
หนูเอคู่นี้ โอ้นกแดงแป้งเลยนกภูเขาอะเนาะ พร้อมฝึก อ่างหลายคำ มันก็แล้วแต่
ไม่มั่นใจก็ไม่ต้องเอาเพราะเราไม่ได้มา
เห็นไหมคุณลุงนี่ครับ ใช่ครับ
เพราะคนเรามันชอบ
บอกตามที่นกมันเป็นชอบไม่เหมือนกัน
คนละอย่างนะ
มันก็จะคูใส่กุกเป็นบางครั้งเนาะ
นกพวกนี้พวก
มันต้องล็อกขึ้นดีๆอะเนาะพวกเนี้ยเนาะ
พวกนี้มันต้อง
เล่นไปเรื่อยๆ
เพราะไม่เคย
อุ้ยนี่บ้าตัวนี้บ้าคูยังเนาะลุงเนาะ
โอ้ครูเก่งตัวนี้
คูเก่ง ไปนี่ฝึกได้เลยเข้าหน้าเข้าตาฝึกได้เลย
ได้
ฟิตฝึกได้เลยอ่ะนี่ครับก็ประมาณนี้ใครสนใจยังไงพร้อมฝึกหลายตัวนะลุงเนาะเดี๋ยวเราจะมานำเสนอกันอีกทีวันนี้มีติดธุระก็เลยแวะมานิดนึงนะครับ
อันนี้จะใหม่กับเขาหน่อยแต่คัน
แต่เป็นเรียวตัน
อยู่ตัน
คูแล้วคูแล้วได้ยินคูแล้ว นี่ครับ 3-4 ตัวที่ว่าอายุกงดีๆอันนี้กี่ปีลุง
อันนี้2 ปี
2 ปีนะขนาด นกนั่นแกชำไว้ แม่ไม่ดีปล่อย ไม่เลี้ยงไว้ให้เปลืองข้าว
ถ้าขึ้นกรงแล้วไม่ขันก็ไปหากินเอง
ในพวกนี้นี่พร้อมเลยเนาะที่เกตเข้าตาเลยเนาะลุงเนาะ
เนี่ยพวกนี้4 ตัวนี้
แต่ลุงไม่ค่อยได้ฝึกไปไกลบางทีเอาแต่นกต่อจับตัวเดียวเนาะ
พอไปไกลไงมันไม่เอานกฝึกไม่
ขี้เกียจฝึกว่างั้นเถอะให้ FC ฝึกเอานะครับอ่ะ โอเคครับริวตัน1 2 นี่1กุกล้นๆเนาะ
อ่า
เฉลยบุญรอดทั้งนั้นเลย อันนี้2กุกแกม
สองกุกแกม
มีอ่างบ้างมีกุกบ้างมีคูกุกบ้างเป็นแล้วแต่ยก
แต่เรียกไม่ใส่กุก
เรียกไม่ใส่กุกคารุมไหม
มีคารม
คารมนะครับอ่ะท่านใดสนใจก็ของคุณลุงมืดเยอะจะเอาเสียงไหนเสียงใหญ่ๆก็มีไหม
ขยัน
ไม่ค่อยมี
เสียงใหญ่มันจะเป็นหลิ่วเฟือง
หลิ่วเฟืองตัวไหนขึ้นยัง
ตัวนี้ขึ้นนกตัวนี้3 ปีกว่า
3 ปีกว่าแล้วนะครับแกชำไว้
แต่ตัวนี้ว่าจะเอาไปฟัง
เออเอาไว้ฟังอ่ะถ้า FC แบ่งไหม นะลุง
ฮะ
FC ขอถ้าขอแบ่งนี่แบ่งไหม
ไม่ขอเอาไว้ดีกว่าตัวนี้
ขอเอาไว้ไม่เป็นไรงั้นนะให้ชมให้ชมให้ชมเสียงใหญ่เหรอ
เสียงใหญ่
ใหญ่มากไหม
ก็ประมาณมันถ้าเกรด
พอฟัง
ถ้าเกรดอะไรก็อยู่ประมาณ
เออ เออ
B C อะไรเงี้ยนะ
เออ ใหญ่โกโก้เนาะ เอออะ ลุงแกเอาไว้ฟังก่อนยังเสียดายอยู่นะจะไปแล้วจะเอาไปกี่ตัวเนี่ยคาดว่า
เอาไป เอาบุญรอดไป
บุญรอดไปกี่ตัว
เอาไปตัวเดียวแต่หลังปีใหม่จะกลับมาเอา
อ๋อมีการเอาใครเลี้ยงไว้
ให้พี่เขยเลี้ยง
อ๋อโอเคโอเคนี่ครับอ่ะมีประมาณนี้ตัวนี้แกไม่ได้แบ่งแกจะเอาไปฟังนะครับคนรักนะครับก็บางตัวก็อยากเก็บไว้ฟังมันหายากอยู่นกเสียงใหญ่อะเนาะ ก็สวย
เป็นริว
นี่ในพวกนี้ก็โอเคนี่หลิวตัวนี้สวย นี่นะครับนี่ครับตัวนี้เสียงเพราะมากนะครับ นี่นะไอตัวนี้มีคูอ่างนะครับ
มีหลุดอ่างไม่ได้
หลุดอ่าง เป็นบางครั้ง
มีบ่อยมีนานๆออก
ท่านใดสนใจนะครับหางไม่มีหัก นี่นะครับนี่นกพร้อมฝึกนะครับ นี่ครับใครชอบตัวไหนก็โทรมาครับผม วันนี้ก็จะปิดคลิปไว้กับคุณลุงมืดเท่านี้สวัสดีครับ
ครับผม
เดี๋ยวสรุปอีกทีนึงว่าได้ตัวไหนไปบ้างอ่ะได้หลิวตันคุณลุงมืดนะครับเสียงกลางคารมกลางปีนใหญ่เพราะๆนะครับนกกี่ปีนะลุง
นกตัวนี้2 ปีกว่า
2 ปีกว่าไอตัวนี้หลิวตันคูอ่างปีอ่างเป็นบางยก
หลุด มีหลุดอ่าง
หลุดอ่างตัวนี้กี่ปี
2 ปีกว่าเหมือนกันเนี่ย
2ปีกว่าเหมือนกันอ่ะไอตัวนี้3ปีไอ
ตัวนี้
เฉลยบุญรอดพร้อมฝึกเลยแก่คู่คารมนะครับแล้วก็ไอตัวนี้2กุกแกม
มีครูอ่างมีครูใส่กุก
คูอ่างคูกุก คารมมีหนุนอ่างไหม
ครับ มีอ่าง
มีหนุนอ่างด้วย
มีหนุนอ่าง
เออเอาเสียงกลางเนาะพร้อมฝึกนะเป็นนกแดงนกภูเขาทั้งนั้นเลยครับอ่ะสรุปเนี่ยครับได้4ตัววันนี้อ่ะโอเคครับ